ก็มาช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้นได้ประกาศนะครับในการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยนะครับที่ถูกขึ้นอัตราภาษีนำเข้าเนี่ยนะครับเอาไว้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมครับโดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนที่จะถึงนี้นะครับล่าสุดนั้นการปรับขึ้นภาษีนำเข้าของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องส่งผลกระทบต่อประเทศคู่ค้าทุกรายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับรวมถึงประเทศไทยนายกรัฐมนตรีนั้นก็เลยออกแถลงการนะครับท่าทีของประเทศไทยเกี่ยวกับนโยบายการค้าของสหรัฐอเมริกานะครับโดยทางด้านแพทองธารชินวัตรบอกว่ารัฐบาลเนี่ยขอเรียนว่า ไทยได้ส่งสัญญาณความพร้อมที่จะหารือกับรัฐบาลสหรัฐในโอกาสแรกเพื่อปรับดุลการค้าให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายโดยส่งผลกระทบต่อภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้น้อยที่สุดโดยได้มอบหมายให้คณะทำงานนโยบายด้านการค้าสหรัฐที่แต่งตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคมปีนี้นะครับก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการทำงานร่วมกับภาครัฐและเอกชนในการติดตามและประเมินสถานการณ์ความเคลื่อนไหวต่างๆอย่างใกล้ชิดและรอบด้านตลอด สาม เดือนเพื่อจัดเตรียมข้อเสนอปรับปรุงการค้ากับสหรัฐที่มีสาระสำคัญเพียงพอให้สหรัฐมีแรงจูงใจจะเข้าสู่กระบวนการเจรจากับไทยที่เหมาะสมและส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้บริโภคและผู้ประกอบการในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องน้อยที่สุดแล้วก็บอกว่าในขณะเดียวกันไทยอาจจะใช้โอกาสนี้ในการปรับโครงสร้างการผลิตลดต้นทุนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระยะยาวให้กับอุตสาหกรรมได้อีกด้วยนะครับคือแถลงการเนี่ยยาวกว่านี้แต่สาระสำคัญมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมทีนี้วันนี้ช่วงเช้าเนี่ยนายกรัฐมนตรีนั้นก็ไปที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์
เยียวยาได้บ้างหรือว่าช่วยเรื่องไหนได้บ้าง
เกี่ยวกับกรณีที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ
สั้นที่ ทางคลัง
กำลังดำเนินการตั้งภาษีประเทศไทย
พาณิชย์ จะหาข้อสรุป
สูงถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นักข่าวถามเนี่ยนะครับว่าแล้วเราเนี่ยนะครับ
ให้เพราะว่าคือตัวเลขออก เป็น ตีสามตีสี่นะ
ต้องรับมืออย่างไร
แล้วก็
นายกรัฐมนตรีมีแผนอย่างไรลองฟังดูครับ
แต่ว่ามาตรจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องปรับโครงสร้างภาษี ใหม่ด้วยนะคะแต่ว่าเราก็มีในคณะทำงานที่เรื่องการเจรจาต่อรองกับอเมริกาอยู่แล้วด้วยนะคะต้องแบ่งเป็นส่วนๆก่อนแล้วก็ก็ต้องมาดูเรื่องโครงสร้างใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเอ่อเวลาเรานำเข้าจากเขาเนี่ยบางอย่างไม่ได้เป็นสินค้าที่มากมายอะไรนะคะแต่ว่าพอไปเก็บภาษีแพงมันก็เลยทำให้เราโดนเป็นอันดับต้นๆ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็เป็นอันที่อันที่สูงพอสมควรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เตรียมทั้งแผนระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวไว้อย่างระยะสั้นเนี่ยลองดูก่อนเลยว่า เอ่อเราสามารถจะคุยเจรจาต่อรองในเรื่องที่เราจะสามารถช่วยผู้ประกอบการของเราด้วยที่ส่งออกเนี่ยนะคะว่าจะสามารถเยียวยาอะไรได้บ้างหรือว่าช่วยเรื่องไหนได้บ้างอันนี้เป็นแผนระยะสั้นที่ทางคลังเนี่ยเขาก็คุยกันอยู่กับพาณิชย์เดี๋ยวจะหาข้อสรุปมาให้เพราะว่าอันนี้ก็คือตัวเลขเพิ่งออกข่าวน่าจะเป็นเมื่อคืนตอนประมาณตีสามตีสี่นะใช่ไหมคะตอนเช้าก็ได้ได้อ่านข่าวละแล้วก็แต่ว่ามาตรการต่างๆเตรียมไว้แล้วค่ะแล้วก็มีมาตรการเตรียมที่แก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วก็มาตรการในการคุยกันต่อด้วยว่าว่ายังไงจริงแล้วเนี่ยมันตัวเลขจริงเฉลี่ยภาษีมันประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีเรื่องของการ limit เช่นแบบ limit ข้าวโพดไม่ให้เกินเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะมันมีการ limit เขาก็เลยเอาค่าเลขมามาเฉลี่ยซึ่งมันเป็นวิธีการคำนวณที่ก็ยังยังยังเหมือนไม่ไม่เคยมีแบบนี้นะคะซึ่งการคำนวณแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าเราสามารถ balance อะไรได้บ้าง
ทีนี้นักข่าวถามแหละแล้วใครจะเป็นผู้นำในการเจรจานายกก็บอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลของปลัดกระทรวงพาณิชย์และปลัดกระทรวงการคลังอย่างไรก็ตามตัวแทนที่จะไปพูดคุยต้องดูด้วยว่าจะไปพูดคุยกับใครในระดับไหนเนื่องจากว่ามีหลายขั้นแต่ในระดับทำงานจะให้ปลัดไปพูดคุยกับทางนั้นรวมถึงรัฐมนตรีส่วนตัวเลขที่ออกมาได้ประเมินถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับไทยมากน้อยแค่ไหนหรือไม่อย่างไรฟังดูครับ
ว่าถ้าเวลาจะไปเจรจาใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในการดูแลของพวกปลัด ของพาณิชย์ด้วยแล้วก็ปลัด ของทางทางคลังด้วยนะคุยกันอยู่แต่ว่าตัวแทนที่จะไปคุยเนี่ยต้องดูว่าคุยกับใครด้วย ว่า ว่าตำแหน่งไหนด้วยคุยกับใครนะคะมีหลายมีหลาย หลายขั้นที่เราเผื่อไว้นะคะในขั้นของระดับทำงานเนี่ยเรามีการให้ปลัดไปคุยกับทางฝั่งนั้นด้วยแล้วก็รัฐมนตรีด้วยค่ะ
ตัวเลขที่ออกมามันส่งผลกระทบหรือสร้างความเสียหายกับไทยมากน้อยแค่ไหนในการประเมิน
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเรื่องของมาตรการในการที่จะดูแลผู้ประกอบการไว้ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยถามว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนคิดว่ายังเจรจา
ทีนี้นักข่าวถามว่าจะไปคุยกับเขาเนี่ยจะไปต่อรองกับเขาเนี่ยจะต่อรองเนี่ยที่เป้าหมายอย่างไรจะให้ลดลงมาเท่าไหร่นายกตอบยังไงไปฟังดูครับ
โอ้เจ็ดสิบสองนี่นี่ก็ที่เมื่อกี้ที่บอกแหละคือวิธีการคิดตัวเลขอะค่ะที่บอกว่าจริงๆแล้วเลขเฉลี่ยของเรามันแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าวิธีคิดของเขาอะค่ะเจ็ดสิบสองเนี่ยเขาก็คือหมายความว่าเอาทั้งหมดที่ limit มาด้วยแล้วเป็นการคำนวณแบบใหม่แล้วก็ครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบสองก็สามสิบหก มันก็เลยกลายเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเราแต่เลขเจ็ดสิบสองนี่คือเขาคิดว่าของเรามันทั้งหมดเจ็ดสิบสองเนี่ยซึ่งมันซึ่งมัน มันเป็นวิธีคิดอีกแบบนึงอะซึ่งเราก็ไม่เคยคิดแบบนี้นะคะแต่ว่าก็เข้าใจแล้วค่ะ
มีเรื่องของสินค้าจีนที่เข้ามาสูงจริงเป็นสินค้าไทยเราส่งออกไหมครับทำให้ตัวเลขของเราสูงขึ้นในรัฐบาล
ค่ะ ใช่แล้วการผลิตมันน้อยลงใช่ไหมคะอันนี้อันนี้เราต้องตรวจสอบให้เข้มข้นขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยจริงๆเป็นเรื่องก่อนเรื่องเรื่องเรื่องภาษีของจีนค่ะซึ่งซึ่งดูดูอยู่แล้ว
ท้ายก็ไม่ได้คำตอบนะว่าตกลงแล้วถ้าจะไปต่อรองจะไปต่อรองให้ลดลงเท่าไหร่อย่างไร เธอบอกว่าจะขอให้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งส่วนจะทำให้ตัวเลข จี ดี พี พลาดเป้าจากที่รัฐบาลตั้งไว้หรือไม่นายกบอกว่าจะไม่ปล่อยให้ไปถึงจุดนั้น
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะนั่นคือตัวนายกตอบแล้วคนที่รับผิดชอบในเรื่องนี้อีกคนหนึ่งคุณพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
คุณพิชัยนะคะออกมาบอกว่าตกใจเหมือนกันนะคะที่พอเห็นแล้วว่าไทยเนี่ยโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวคุณพิชัยอะค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้นายกก็ตั้งคณะทำงานนะคะที่เป็นคณะนโยบายเศรษฐกิจสหรัฐขึ้นมาแล้วก็วิเคราะห์กันเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะคะส่วนแนวทางที่ต้องทำหลังจากนี้ก็คือต้องไปเร่งเจรจากับสหรัฐว่าจะทำยังไงถึงจะลดภาษีนำเข้าตรงนี้ได้แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยคือยืนยันเลยนะคะว่าติดต่อสหรัฐไปแล้วว่าไทยอยากไปเจรจาไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
ต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะตกใจนะครับในเรื่องที่สหรัฐได้ขึ้นภาษีไทยค่อนข้างเยอะ เราก็มานั่งวิเคราะห์ว่ามันเขาเขาอาจจะใช้คำนวณภาษีจากรวมทั้งภาษีด้วยนั่น tariff barrier ด้วยเพื่อมาคิดว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หารสอง ทุกประเทศที่ที่ถึงแม้ว่าประเทศที่ไปก่อนนะฮะอย่างอย่างเวียดนามเองหรืออย่างญี่ปุ่นเองก็ก็เจอ ลักษณะเหมือนกันนะฮะก็คือถึงไปก่อนไปคุยไป offer เนี่ยก็เวียดนามเนี่ยเจอ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะญี่ปุ่นเองก็ไปเจอก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อินเดียก็ไปเจอก็เจอ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะในในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาทางเราจะไปเรื่องเจรจาว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้ยอดอันนี้ลดลงได้ขณะเดียวกันเราก็จะมีความพยายามที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบนะครับครับก็เริ่มตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับผมก็ติดต่อทางสหรัฐว่าจะให้เข้าไปเราในการเจรจาอย่างไรนะฮะเราไม่ได้นิ่งใจจริงๆก็ติดต่อกันมาตลอดนะตอนแรกเขาก็มีนัดกันทีหนึ่งเอาแล้วเขาก็เลื่อนไปเราเองก็แหละก็ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีมีการติดต่อกันในรายละเอียดตลอดเลยก็คงดูว่าจะจะมีการแก้ไขกันอย่างไร
ส่วนตัวเลขการส่งออกจะถูกปรับลดลงหรือไม่นะคะนี่คุณพิชัยก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าแนวทางจะเป็นยังไงแต่ว่าทิศทางการส่งออกของไทยตอนนี้ถือว่ายังดีอยู่ทีนี้ค่ะหนึ่งในคีย์แมนสำคัญนะคะก็คือปลัดกระทรวงพาณิชย์ที่เมื่อกี้นายกพูดบอกว่าอาจจะเป็นผู้นำในการเจรจาครั้งนี้ใช่ไหมคะคุณวุฒิไกรลีวีรพันธ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะในฐานะประธานคณะทำงานนโยบายเศรษฐกิจสหรัฐท่านก็พูดถึงสิ่งที่ไทยเนี่ยเตรียมมาตรการในการไปเจรจากับสหรัฐที่ตอนนี้มีอยู่สามมาตรการนะคะ
มาตรมาตรการที่เราเตรียมการเนี่ยคือเราได้มีการหารือกับคณะทำงานได้มีการหารือกับทางภาคเอกชนอันที่หนึ่งก็คือมีการปรับลดภาษีสินค้านำเข้าบางรายการซึ่งหลักเกณฑ์สินค้าที่เรามีการปรับลดภาษีก็เป็นสินค้าที่เรามีการนำเข้าอยู่แล้วแต่อาจจะนำเข้าจากประเทศอื่นอันที่สองจะมีการเพิ่มการนำเข้าสินค้าบางรายการที่ยังไม่เคยนำเข้าอันที่สามก็อาจจะเป็นการลดเงื่อนไขที่เป็นอุปสรรคต่อการนำเข้ารวมถึงแม้กระทั่งการตรวจสอบสินค้าที่อาจจะมีการอ้างแหล่งกำเนิดสินค้าจากประเทศไทยซึ่งตรงนี้เราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากสินค้าที่สหรัฐอยากได้คือสินค้ากลุ่มเกษตรซึ่งเป็นฐานเสียงที่สำคัญนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วอันที่สองที่เราจะไปเพิ่มการลงทุนในสหรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องพลังงานตรงนี้เราคุยกับทางกระทรวงพลังงานแล้วนะครับคุยกับทางผู้ผลิตอาหารของไทยรายใหญ่ที่พร้อมจะไปลงทุนในสหรัฐคำว่าพร้อมที่ไปต่อรองไหมตอบว่าพร้อมจริงๆแล้วเนี่ยเราทาบทามเขาไปตั้งแต่เดือนมกราแต่ระหว่างที่เขายังไม่รับนัดเราก็ไปนะเราก็ไปคุยกับทางทั้งสภาบนและสภาล่างไป ตอบข้อซักถามทำความเข้าใจกับผู้นำเข้ารายใหญ่ของสหรัฐ แต่ถ้าวันนี้เขาพร้อมที่จะเจรจาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันไหนเราจะพร้อมเดินทางทันที ถ้าระยะเวลาการเดินทางไม่อำนวยเนี่ยทางท่านนายกให้ความสำคัญอย่างมาก แล้วก็ต้องการให้เป็นทีมไทยแลนด์ ซึ่งท่านทูตกระทรวงการต่างประเทศที่ประจำอยู่ที่ดีซีท่านทำงานเป็นคณะทำงานเดียวกัน ถ้าสมมติเขาเรียกบ่ายนี้พรุ่งนี้ท่านทูตก็พร้อมเจรจาครับ ผมว่าเขาพร้อมพูดคุย
สรุปก็คือสามมาตรการเนี่ยจะมีการปรับลดภาษีสินค้านำเข้าบางรายการ หรือก็จะเพิ่มนำเข้าสินค้าบางรายการจากสหรัฐนะที่เรายังไม่เคยนำเข้า แล้วก็ลดเงื่อนไขที่เป็นอุปสรรคต่อการนำเข้าด้วย แล้วก็ก่อนหน้านี้ทาบทามไปแล้วตั้งแต่มกราแต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบรับนัดที่บอกอยากไปเจรจาค่ะ แต่ใดๆก็ตามนายกพร้อมกับคณะพร้อมบินที่จะเดินทางไปทันไปคุยเรื่องนี้นะคะ แต่หากว่าเร่งด่วนก็เดี๋ยวให้ทางท่านทูตที่อยู่สหรัฐนะคะไปคุยก่อนเพราะก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานเหมือนกัน
ครับ